สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถตักล้อยางค่ะ คันนี้จะเป็น CATERPILLAR นะคะ รุ่น IT หนึ่งสี่ F นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว คอนโทรลเดี่ยวนะคะ บุ้งกี๋ตักได้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ คิวค่ะ คันนี้ รุ่นนี้แขนนะคะ จะยกได้อยู่ที่ สามจุดหก เมตรนะคะ สนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเทสสินค้านะคะ ได้ที่หน้าร้าน MPV จักรกลของเราได้เลยนะคะ ร้านจะอยู่แถวเอ่อเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ ก็ยังไงสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ นะคะ เป็นเอวอ่อนนะคะ เรียวเอว มีเก๋งมาเรียบร้อยนะคะ เครื่องเป็นเครื่องหกสูบนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ